สวัสดีค่ะเด็กๆ มาถึงคลิปตอนจบของเราแล้วนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านๆมาเรามีคลิปสาเหตุของโลกร้อน ลดโลกร้อนด้วยโลกสีเขียว และการรีไซเคิลขวดน้ำให้เป็นถังขยะกันไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะครูตาย สัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการลดโลกร้อนด้วยวิธีง่ายๆรอบตัวเรา ด้วยการปิดไฟและถอดปลั๊กทุกครั้งที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะ
เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบประหยัดไฟเบอร์ 5
แล้วก็เราใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกด้วยนะคะเด็กๆ
และยังมีอื่นๆอีกหลายวิธีนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
10 วิธีลดโลกร้อนด้วยมือเรา วิธีที่ 1 เดินขึ้นลงบันไดแทนการใช้ลิฟต์ 2. เดินทางใกล้ๆใช้รถจักรยาน 3. เดินทางใกล้ไกลใช้บริการขนส่งมวลชน 4. ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว 5. ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก 6. ประหยัดน้ำไม่ใช้น้ำสิ้นเปลือง 7. ถอดปลั๊กหากไม่ใช้งาน 8. ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์หรือไบโอดีเซล 9. เปิดแอร์อุณหภูมิ 25 องศา และวิธีสุดท้ายใช้หลอดตะเกียบแทนหลอดไส้
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้วิธีลดโลกร้อน 10 วิธีง่ายๆ กันไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เด็กๆก็สามารถทำได้นะคะ เช่นการปลูกต้นไม้ให้โลกเป็นสีเขียวนะคะ
แล้วเวลาที่เด็กๆไปซื้อของกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆก็อย่าลืมพกถุงผ้าไปด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ยังมีวิธีลดโลกร้อนอีกหลายอย่างเลยนะคะ เรามาร่วมมือกันลดโลกร้อนไปด้วยกันนะคะเด็กๆ
ใช่ค่ะ มาช่วยกันทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ครูอ้อมคะ เราบ๊ายบายเด็กๆดีไหมคะ
เอ๊ะยังค่ะคุณตายังไม่จบ ยังมีคลิปเต้นสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ
เอาเหรอคะครูอ้อม
ใช่ค่ะคุณตาย
งั้นเราไปเต้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
ทำให้ท้อง ฟ้าวันนี้สีมนทำให้เมฆนั้นกลายเป็นสีเทา ฉันมองและเศร้าใจ ไม่ค่อยสวยงามสดใสเหมือนเมื่อวาน
ทำให้แม่น้ำลำคลองเริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนจนไม่เหลือภาพเดิมของวันเก่า ฉันมองแล้วเศร้าใจ มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกของพวกเรา
อาจเป็นเพราะเราบางครั้งที่ลืมคิดลืมใส่ใจ เราทำอะไรลงไปที่ทำร้ายโลกใช่ไหม หยุดวันนี้หยุดก่อนสายเกินไปรวมแรงใจเอามาร้อยเป็นพลัง เปลี่ยนโลกของเราให้เป็นเหมือนเก่าเปลี่ยนภูเขาทะเลบ้านของเรา ให้กลับเป็นเหมือนวันก่อนอย่ามัวรีรอวันนี้มาช่วยกัน เปลี่ยนโลกของเราให้สวยที่สุดหยุดทำให้โลกใบนี้ต้องเศร้า มันยังไม่สายไปโลกจะงามเพียงใดเป็นไปได้ด้วยสองมือเรา ด้วยสองมือเรา